สวัสดีค่ะเมื่อนี้มาพ้อกับสาวโรงงานอีกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะเมื่อนี้สาวโรงงานสิมาเฮ็ดผัดพริกแกงหมูสามชั้นใส่บักถั่วค่ะ ค่ะกะมาเฮ็ดเลยเนาะค่ะพี่น้อง ขั้นตอนแรกค่ะใส่น้ำมันลงไปค่ะ หลังจากนั้นใส่พริกแกงลงไปค่ะเป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ ลงไปผัดให้มันหอมค่ะ เราลงงานใส่สามช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องพริกแกง ผัดให้มันหอมจักหน่อยค่ะ สาวโรงงานก็สิเอาหมูลงไป ผัดให้มันเข้ากันกับพริกแกงค่ะ ค่ะพอมันเริ่มหอมแล้วสาวโรงงานก็สิใส่สามชั้นลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ค่ะพอมันผัดเข้ากันดีแล้วค่ะพี่น้อง สาวโรงงานก็สิปรุงเลยเนาะค่ะ ใส่ซอสหอยลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสกับรสดีค่ะ อย่างละปลายช้อนค่ะ ชูรสไผบ่กินก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ เป็นน้ำเปล่าเฮาธรรมดาค่ะ ผัดจนหมูมันสุกเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานก็สิรอให้หมูมันสุกจักหน่อยค่ะ แล้วก็สิใส่บักถั่วลงไปค่ะ ค่ะ หมูก็สุกแล้ว เดี๋ยวสาวโรงงานใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบบักหูดฉีกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้บักถั่วมันเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวเข้มๆจักหน่อยค่ะ สามารถเอาตักใส่จานไปสู่พี่น้องกินได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานซิมเบิ่งก่อนค่ะ ขาดจางอยู่จักหน่อยค่ะสาวโรงงานก็สิใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ค่ะกะสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวสาวโรงงานปิดแก๊สก่อนค่ะ แล้วก็สิไปตักใส่จานสู่พี่สู่น้องกินค่ะ ค่ะสาวโรงงานก็ตักเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องใครอยากลองเฮ็ดค่ะ เข้าไปเบิ่งช่องสาวโรงงานพาทำพาแซ่บได้ค่ะ อ่าวัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายค่ะ กะคลิปนี้ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดมักค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโรงงานพาทำพาแซ่บนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ